สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาชม ดอกชวนชมยามค่ำคืนนะคะ ที่สวยสดงดงามนะคะ ต้นนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโคนของเขาเน่าหมดเลยนะคะ ก็พอดี พี่ชายให้เชื้อ ไตรโคเดอร์มามา ก็เลยทดลองราดที่โคนของเขานะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาเต็มเลยนะคะ เชื้อไตรโคเดอร์มา กินเชื้อราของเขา จน ต้นของเขานี้ ไม่มีเชื้อราอีกเลยนะคะ ที่กินและยุบเน่าลงทุกวันนะคะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ แล้วเขาก็ออกดอกให้ชื่นชม สมใจนึกเลยค่ะ ค่ำคืนนี้ก็พา มาชม ดอกไม้สวยๆนะคะ คลายเครียด คลายความร้อน ของอากาศในวันนี้นะคะ ดอกบานชื่นก็เริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ สีสดใสใช่นะคะ แม้แต่ดอกของ ว่านสารพัดพิษก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดอกแกงเขาก็ฟูฟ่องสวยนะคะ แม้แต่ดอกเข็มดอกเล็กก็สวยนะคะ ไว้เซียนเสี่ยงทายนะคะ พามาชมดอกไม้หอมยามราตรีนะคะ ที่ชื่อว่าราชาวดีนะคะ ตอนนี้ลม พายุมาฟาดดอก ของเขาร่วงโรยลาไปเยอะเลยนะคะ ดอกหอมชื่นใจนะคะ ยามลมโชยมา พามาชม ดอกของต้น ทองนะคะ ดอกสวยๆแต่ก็เริ่มโรยลานะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาก็สวยงามนะคะ พามาดูดอกเทียนหยดนะคะ สีม่วงอมฟ้านะคะ ทำไมในภาพ นี่ค่ะ สีม่วงอมฟ้า ดอกจริงๆแล้วจะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ แต่ทำไมใน ในที่ถ่ายนี่เป็นสีฟ้าค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ราตรีนี้มีเรื่องเล่านะคะ ดอกชวนชมนี้โดนพายุนะคะ เพราะว่าอยู่ กลางแจ้งนะคะ พายุฟาดดอกโรยลาสีไม่สวยเลยนะคะ ดอกบานเย็นก็สวยชื่นตาชื่นใจนะคะ พามาชมนกน้อยใบด่างนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นกเป็นกระจุกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีด้วยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะนี่ โชคดีมีสุขนะคะ เป็นทุกต้นเลยนะคะ ดอกสวยงามมากมายเลยนะคะ สำหรับ นกน้อยนำโชคใบด่างนะคะ พามาชมนกน้อยนำโชค สีเขียวกันมั่งนะคะ นี่ค่ะ นกนอนในรังกันเป็นแพเลยนะคะ บางตัวก็กกไข่อยู่นะคะ นี่ค่ะ ปีนี้นับว่าโชคดีนะคะ นกน้อยนำโชค สีเขียว ออกไข่เยอะมากๆ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ไม่ค่อยได้ดูนะคะ ก็อันตรธานหายไปแทบหมดเหมือนกันนะคะ ก็มีน้อง โบตันมาแจมนะคะ ดอกไม้ต้นนี้ก็ เหมือนดาวประดับบนท้องฟ้าเลยนะคะ ขาวพรุไปหมดเลยนะคะ รูปร่างคล้ายๆตัวหงส์นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือทองพันช่างนะคะ ส่วนดอกนี้คือดอกของว่านมหาการนะคะ แต่ก็สวยนะคะ ถึงดอกจะเล็กแต่ก็สวยนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ หอมโชยโชยกลิ่นอ่อนๆนะคะ ใครรู้ไหมเอ่ยว่านี่คือดอกของอะไรนะคะ นี่ค่ะ ใครทายถูก ว่านี่คือดอกอะไรนะคะ มีรางวัลรูปหัวใจให้ด้วยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยองก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้ดอก ในยามค่ำคืน ที่อากาศร้อนๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ